ร้ายจิตใจคนรักของคุณอย่าง ร้ายกาจนะคะโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณ ทำร้ายจิตใจเขานะคะเวลาที่เขา ถูกว่าถูกชี้ว่าเขาผิดอย่างไรนะคะเขาจะมองคุณเป็นศัตรูทันทีแต่เขาจะยังไม่แสดงออก นะคะเขาจะยังไม่แสดงออกเขาจะเก็บสะสมมันไว้ก่อเป็นกำแพงขึ้นมาทีละชั้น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 นะคะเวลาที่คุณชี้ว่าเขาผิดอย่างไรหรือตำหนิว่าเขาผิดอย่างไรนะคะเขากำแพงตัวนั้นมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนไม่สามารถที่จะมองเห็นคุณในอนาคตได้ว่าถ้ากำแพงมันสูงขนาดนี้นะคะความรู้สึกดีความรู้สึกรักที่เขาเคยมีต่อคุณมันก็จะเริ่มลดน้อยลง นะคะลดน้อยลงและก็จะมองไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามว่ามีความดีอะไร นะคะถ้าคุณจะแก้กำแพงตรงนี้ได้มันเป็นการยากมากๆเลยนะคะถ้า